เอาละเดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปเอาอุปกรณ์ปืน Fastshot Trigger นะฮะ ให้มาที่ตำแหน่งนี้ในแผนที่นะ ทางเข้ามาอยู่ตรงนี้นะฮะ มาแล้วก็วิ่งตามผมมาเลย วิ่งตามมาทางนี้นะฮะ
Oh, there's Shuma.
เอาละเดี๋ยวต้องเข้าอุโมงค์
Look at that tunnel, Nix.
แต่จุดนี้เนี่ย เราต้องวิ่ง หลบลมนะฮะ
Think there's anything inside?
ไม่งั้นจะโดนลมพัดออกมา วิ่งหลบลมไปตามโขดหิน ไปตามซอกหิน ดูจังหวะลมดีๆ แล้วก็รีบลงไปข้างล่าง ตรงนี้คุณต้องได้กระสุนระเบิดก่อนนะ ถึงจะสามารถเข้าไปได้ แล้วก็ไปตามทางเรื่อยๆฮะ
There we go. Uh, Nix, did you hear that too? What have you got, Nix?
เก็บของแล้วก็ลงไปข้างล่างฮะ
<sighs> Let's keep moving.
Whoa. Got something, Nix? Whoa.
มาตามทางทางนี้ฮะ
<laughs> Look at that.
ไปเรื่อยๆโหนข้ามไป ไปเรื่อยๆ เอาล่ะ พอมาถึงตรงนี้มันจะยากหน่อยนะฮะ เราต้องดูจังหวะลมแล้วก็ต้องปีนขึ้นไป ไม่งั้นจะโดนพัดตกลงมา
Looks windy up there. Hang on tight, Nix.
จุดนี้ก็ปีนขึ้นไปฮะ รอจังหวะลมแป๊บหนึ่ง เอาล่ะ เสร็จแล้วก็รีบปีนขึ้นไปฮะ แล้วก็กระโดดเกาะฝั่งตรงข้ามแล้วก็รีบปีนขึ้นไป แค่นี้นะ รอจังหวะลมแป๊บหนึ่ง แล้วก็รีบไปต่อ
Oh, that's not terrifying at all. Smell something, buddy? Whoa. No, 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 no.
จุดนี้พอถึงปลายทางให้รีบกดกระโดดนะฮะ
Ah! Whew. Close call.
เอาล่ะจุดนี้ก็ปีนลงไปข้างล่างฮะ
Yep, I'll walk it off.
พอลงมาแล้วเนี่ยให้มายิงหินก้อนนี้ข้างหลังมันจะเป็นลิฟต์ แล้วก็ยิงหินที่มันขวางทางอยู่
Well, that worked.
แล้วก็สั่งนิกไปเปิดประตูตรงนั้น แล้วเราก็ยิงอุปกรณ์ตรงนั้นด้วยกระสุนไฟฟ้านะฮะ แล้วลิฟต์ก็จะเลื่อนขึ้นไป
Think you can hold that open for me?
แค่นี้เป็นอันเสร็จนะฮะ เดี๋ยวขึ้นไปเก็บของกัน เอาล่ะใกล้ ถึงแล้ว
Nice job.
ของแถวนี้ก็เก็บไปก่อนนะฮะ ส่วน Fastshot Trigger เนี่ย กระโดดข้ามมาตรงนี้ ของอยู่ตรงนี้นะฮะ ตอนออกก็ออกประตูสีแดงตรงนั้นนะฮะ แค่นี้เป็นอันเสร็จ เนี่ยทางออกอยู่นี่ เอาล่ะเนื้อหาคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะฮะ
You know what this reminds me of?
ต่อ ไปจะทำคลิปอะไรก็ติดตามกันนะ ฮะ
That time we